สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็คำถามนะครับ อยากถามว่าในฐานะที่น้องต้นเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมฝากรัก รู้สึกยังไงกับการที่ต้องมีคนออกจากทีมไปเป็นคนที่สองแล้ว
ครับ
แล้วมีวิธีคิดหรือวิธีทำการพัฒนาทีมตัวเองอย่างไรครับ
ครับก็สำหรับคำถามนะครับ อย่างแรกที่ถามก็คือรู้สึกยังไงเมื่อมีคนออกทีมออกจากทีมเป็นคนที่สองแล้วใช่ไหมครับ อันดับแรกก็ต้องเสียใจครับแล้วก็รู้สึกว่า เอ่อยังทำไม่เต็มที่ในจุดไหนหรือเปล่าก็ต้องกลับมาปรับปรุงแล้วก็ต้องดูว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดนั้นมันมันดีแล้วหรือยังหรือว่ามันขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือเปล่าครับ แล้วก็ปรับปรุงในจุดนั้นครับ
ขอบคุณครับ
โอเค โอเค สิ่งหนึ่งที่ครูรู้สึกว่าหนูตอบดีแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่เคลียร์ในแง่ของว่าแล้วปรับปรุงอย่างไร นึกออกปะคะ
อ๋อ
เช่น ในจุดนั้นอาจจะเราจะอาจจะต้องคุยกันเรื่องสมาธิมากขึ้น ฝึกซ้อมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คืออาจจะต้องเคลียร์ในเวนั้น แต่นี้โอเค สวยงาม โอเค